ท่านผู้ชมฮะ มีประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุคาแมเก ฝนตกหนักถึงหนักมากฉบับที่สิบสองล่าสุด เมื่อตีสี่ที่ผ่านมา พายุคาวแมกี อยู่บริเวณเมืองสตึงเต็งกัมพูชา ได้อ่อนกำลังเป็นพายุโซนร้อนแล้ว ศูนย์กลาง อยู่ห่างหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลทางตะวันออกเฉียงใต้ของอำเภอโขงเจียมอุบล ความเร็วลมสูงสุดเป็นพายุโซนร้อนก็คือแปดสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อย ด้วยความเร็วสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่คือความเร็วไม่ใช่ความแรง คาดว่า จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุเดเปรสชัน แล้วเคลื่อนผ่านลาว เข้าปกคลุมโขงเจียมอุบลในช่วงบ่ายวันนี้ ในสภาพที่ยังเป็นพายุดีเปรสชัน จึงเป็นพายุลูกแรก ที่เข้าสู่ประเทศไทยโดยตรงของปีนี้ แล้วจึงจะอ่อนกำลังเป็นหย่อมความกดอากาศกำลังแรงตามลำดับ อิทธิพลของพายุคาวแมกี จะส่งผลให้วันนี้เจ็ด แปดและเก้าถึงวันอาทิตย์ ประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ เริ่มจากอีสานก่อน และจะตามด้วยตะวันออกภาคกลางและภาคเหนือตามลำดับ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนสะสม อ้าว ประกาศฉบับล่าสุดท่านผู้ชม อืมนี่ไง ไหนดูซิ ท่อระบายน้ำ ผังน้ำ มาดู ท่านผู้ชมแนะนำว่าเป็นการนำเสนอข่าวแบบขยับแข้งขา จะได้คลายความ เมื่อยล้าของร่างกายขึ้นมาสิเฮ้ย ท่อนั้นน่ะ อืมนี่ การบริหารจัดการน้ำลุ่มเจ้าพระยา นี่ จะเห็นภาพท่านผู้ชม เราทราบกันอยู่แล้ว จุดเริ่มต้นจริงๆก็คือบน นครสวรรค์ ที่เรียกว่าลุ่มเจ้าพระยาลงมา แต่ตอนบนไม่ต้องอธิบายแล้วมั้ง แม่น้ำปิง จังหวัดเชียงใหม่มาที่จังหวัดตาก ซึ่งขณะนี้ ปริมาณน้ำ เหลือความจุ อีกประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่า เหลืออีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี้ของเขื่อน ภูมิพลจังหวัดตาก เอาปริมาณความจุกักเก็บมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านลูกบาศก์เมตร ท่านผู้ชมนึกดูว่าจะมโหฬารขนาดไหน เทียบกับเขื่อนป่าสัก ไม่ถึงพันน่ะ อันนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านลูกบาศก์เมตร ความจุขนาดนี้ น้ำไหลเข้ามากกว่าออก ขนาดเร่งการระบายน้ำ จะปรับเพิ่มระดับการระบายน้ำยี่สิบเป็นสามสิบเป็นสี่สิบห้าเป็นกรอบไว้ไม่เกินหกสิบล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ก็จะลงมา แล้วก็จะมีแม่น้ำวังมาสมทบ ก่อนจะมาสู่ปากน้ำโพ แม่น้ำยมไม่มีเขื่อนใหญ่ เราทราบกันแล้ว แม่น้ำน่านเขื่อนสิริกิติ์ ขณะนี้ปริมาณความ น้ำ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปภ.อุตรดิตถ์ออกประกาศเตือนแล้วสำหรับเขื่อนสิริกิติ์ แล้วก็ยังมีเขื่อนแควน้อย บำรุงแดน นี่ฮะ พิษณุโลก เอาปริมาณกักเก็บก็เต็มล้น ลงมา ลุ่มเจ้าพระยาเลื่อนขึ้นไปสิ มีไหม นี่ไง พอมาบรรจบแม่น้ำเจ้าพระยา ยังจะมีน้ำจากแม่น้ำสแกกลางของอุทัยธานีมาสมทบแบบนี้ นี่ฮะ จะเห็นภาพ <laughs> อะไรนะ <laughs> มาแล้ว นี่ไง นี่ นครสวรรค์ใช่ไหม อันนี้คือเขื่อนเจ้าพระยาซึ่งขณะนี้ กรมชลยืนยันว่าระบายน้ำยังไม่เกินกรอบ สองพันเจ็ดร้อย ระดับวิกฤตคือ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ เขื่อนเจ้าพระยา เขื่อนเจ้าพระยาเป็นแต่เพียงประตู ไม่เหมือนเขื่อนภูมิพลไม่เหมือนเขื่อนสิริกิติ์ซึ่งเป็นอ่าง นี่ อ่ามี คำแนะนำก็คือว่า เราเห็นว่าแม่น้ำสแกกังจากอุทัยธานีจะมาสมทบ ก็พยายามจะระบายน้ำออก ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ฝั่งนี้ไปทางตะวันตก ให้เร่งระบายน้ำออกประตูระบายน้ำคลองมะขามเท่าอู่ทอง ประตูระบายน้ำมะขามเท่ากระเสียวใช่ไหม และก่อนจะถึงเขื่อนก็จะมีประตูระบายน้ำพลเทพ แล้วก็มีประตูระบายน้ำบรมธาตุ เพื่อจะระบายออก ท่านผู้ชม มันก็จะไปในโซนสุพรรณ ถ้าระบายออก เพื่อจะแบ่งเบาภาระของแม่น้ำเจ้าพระยาให้ไปออกทางท่าจีน ฝั่งตะวันออก ให้เร่งระบายออกไปทางประตูระบายน้ำมหาราช อันนี้ส่วนหนึ่ง แต่ข้างบนเนี่ยอันนี้ มันคือคลองชัยนาทป่าสัก ก็จะมีประตูระบายน้ำมโนรม เพราะเร่งระบายน้ำออกไปทางลพบุรี แล้วค่อยมาบรรจบกับแม่น้ำป่าสัก เข้าเขื่อนพระรามหก ความพยายามตรงนี้ แต่เหมือนจะมาวางแผนกันเมื่อวานหรือยังไงก็ไม่รู้ <coughs> ปัญหาก็คือณขณะนี้ ผลกระทบคือโซนนี้เรียกว่าลุ่มเจ้าพระยา ท่านผู้ชม จะเห็นภาพแบบนี้ อ้าว จริงๆหลังเขื่อนเจ้าพระยาลงมาเนี่ยมันก็จะมีบ้างแต่มันจะไม่ใหญ่ คือออกไปได้น้อย อ่าส่วนหนึ่งไปแม่น้ำลพบุรีจำได้ไหมไปแถวบ้านหมี่อ่ะ อ่าแม่น้ำลพบุรีอ่ะ แม่น้ำลพบุรี ไอ้ตรงนี้เนี่ยจะไปทางโน้นเลยแม่น้ำลพบุรีก็จะมาลงตรงหลังเขื่อนพระรามหก แต่สุดท้าย มันก็จะมาบรรจบที่เจ้าพระยาอยู่ดีที่วัดพนัญเชิง ก่อนจะส่งต่อมาทางบางไทรปทุมธานีนนทบุรีกทมสมุทรปราการ อ่า ไปฟังเสียงคุณภราดรเมื่อวานนี้ที่บอกว่า หน่วยปฏิบัติ เตือนแล้วนะ ถ้าคุณไม่เร่งดำเนินการมันจะควบคุมน้ำท่วมไม่ได้นะ
ต้อง เตือนถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่สองฝั่งแม่น้ำนะครับทั้งตั้งแต่จังหวัดชัยนาทจังหวัดสิงห์บุรีจังหวัดอ่างทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สี่ห้า จังหวัดนี้ มีจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะครับ สี่ห้า จังหวัดนี้ก็อาจจะได้รับผลกระทบจาก น้ำที่ได้ระบายลงมาในช่วง สองสาม วันจากนี้ไป เมื่อปีห้าสี่เนี่ย น้ำมันท่วมมาถึงกรุงเทพมหานครและเมื่อปีหกห้าสิงห์บุรีและอ่างทองรวมไปถึงอยุธยาเนี่ยน้ำท่วมอย่างหนักมากอันนี้จึงเป็นบทเรียนที่สำคัญที่ทางหน่วยงานฝ่ายปฏิบัติจะต้องไปศึกษาให้ดีและอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นซ้ำอีก การตัดสินใจช้าของหน่วยปฏิบัติหนึ่งวันหรือสองวันจากนี้อาจจะทำให้สถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้น ไม่สามารถที่จะควบคุมได้เพราะฉะนั้นฝากไปถึงหน่วยงานฝ่ายปฏิบัตินะครับก่อนที่จะสายเกินไปให้เร่งดำเนินการในสิ่งที่ควรจะทำเสีย อย่าด้วยผมก็ได้ตั้งข้อสังเกตไปนะครับแล้วก็ได้ นำเสนอแนวทางไปว่าพื้นที่ที่ยังสามารถรับน้ำได้อยู่เนี่ยควรที่จะเอาน้ำเข้าไปในระบบชลประทานแล้วเอาเข้าไปในพื้นที่ที่ยังสามารถที่จะรับได้อยู่นะครับก่อนที่จะไม่สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้ตอนนี้ ยังสามารถที่จะทำทันอยู่แต่ถ้าวันสองวันนี้ไม่รีบตัดสินใจเนี่ย โอกาสที่จะเกิดแบบปีหกห้า มีสูงมาก
อ้าวนี่ไง ท่านบอกว่าหน่วยปฏิบัติ คือท่านเนี่ยกำกับดูแลสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ เห็นตรวจสอบล่าสุดบอกว่าหน่วยปฏิบัติหมายถึงกรมชลประทาน เตือนนะหน่วยปฏิบัติถ้าไม่รีบตัดสินใจในวันสองวันนี้จะควบคุมสถานการณ์น้ำไม่ได้นะ นี่ไง เอออย่างที่ว่านี้ เพราะฉะนั้น ภาพรวมณขณะนี้ อันนี้ยังไม่นับไอ้ที่มันเติมมาอีก อย่าลืมว่าคาวแมกีเนี่ย หลังจากอุบล ท่านผู้ชม อุบลตอนเป็น depression แล้วต่อมาจะลดระดับเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง มันจะคืบคลานเข้ามาดูเส้นพายุ เส้นพายุ สุดท้าย ลำดับต่อมาหลังจากอีสานใต้คือภาคกลาง และภาคตะวันออก ซึ่งหมายถึงการเติมน้ำลงมานี่แหละ นี่ เดี๋ยวบ่ายโมง เป็นพายุลูกแรกที่เข้าประเทศไทยโดยตรงเป็น depression อำเภอโขงเจียมอุบลราชธานี ท่านผู้ชม ตอนตีสี่อยู่นี่ เขมร เดี๋ยวจะผ่านลาว แล้วเข้าไทย เป็น depression จากนั้นจะลดระดับลงมาเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ในวันเสาร์เจ็ดโมงเช้า และอิทธิพลของมัน นอกจากอีสานใต้ความจริงเขาบอกไว้แล้วคือภาคตะวันออก ภาคกลาง แล้วค่อยภาคเหนือ เพราะฉะนั้น เติมน้ำ ความเคราะห์ร้ายประการต่อมา ระหว่างนี้ถึงวันที่สิบสี่พฤศจิกายน น้ำทะเลหนุนสูง ก็แปลว่าจะมีทั้งน้ำเหนือคือเขื่อน ไม่ปล่อยไม่ได้แล้ว เพียงแต่เขามีระยะเวลาการเดินทางของน้ำ เขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เกือบจะเต็มความจุ แล้วจะมาดักด้วยเขื่อนเจ้าพระยาซึ่งเป็นประตูน้ำ ระหว่างนี้อย่างที่บอกเนี่ยท่านผู้ชมฮะ น้ำทะเลหนุนแปลว่าไอ้ที่ลงมามันออกทะเลไม่ได้ ออกทะเลไม่ได้ ขณะเดียวกัน พรุ่งนี้ ฝนจะเติมมาอีกในลุ่มเจ้าพระยา ภาพที่คิดก็คือ เมื่อวานนี้ บางบาน ขนาด อพยพขึ้นมาอยู่บนถนนแล้ว คือบ้านอยู่ไม่ได้สามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือน โดยที่ท่วมขังยาวนาน บางบ้านอาจจะพอแห้งพอล้างท่วมใหม่เดี๋ยวก็ท่วมใหม่ ถ้าเราต้องมีบ้านอยู่ในน้ำปีหนึ่งอตีสักต่ำๆสักสี่เดือน หนึ่งในสามของปีบ้านจมน้ำ ขณะที่ภาพล่าสุดของ บางบาน ถนนเส้นเดียวที่เป็นเส้นหล่อเลี้ยงเวลาขนส่งเดินทาง เข้าไปในพื้นที่ ถนนเส้นนี้ เมื่อวาน น้ำล้นขึ้นมาบนถนน ภาพมาสิ น้ำล้น ไอ้เต็นท์ที่พักซึ่งอพยพขึ้นมาอยู่บนเต็นท์แล้วนะริมถนนนะ มาเลย ที่มันสุดท้ายยังจะไม่เอาไว้ นี่ขนาดยังไม่เกิน สองพันเจ็ด เมื่อวานนี้ สองพันเจ็ด เนี่ยเปิดช่วงบ่าย ไอ้นี่ก่อน สองพันเจ็ด เต็นท์ยังไม่รอดเลย ศูนย์อพยพไปซะแล้ว เมื่อคืนนี้ ก็ต้องพยายามจะสร้างแนวป้องกันไอ้ถนนนี่ท่านผู้ชม ถ้าเป็นชลประทานก็เอาแบ็คโฮเข้ามาทำคันดิน ขนาดเดียว นี่ไม่ได้ป้องกันบ้านแล้วนะ ป้องกันถนนแล้ว ชาวบ้านก็มาช่วยกันทำกระสอบทราย เมื่อคืนนี้อพยพวุ่นวาย มันจึงเป็นที่มาของคำว่าอยุธยารับจบหรือยังไง อืม นี่ไง
สวัสดีครับพี่
อืม เออ ท่านผู้ชม ผมจะขอบคุณสปอนเซอร์สักนิดหนึ่งก่อน ขนมปังเดี๋ยวแปดโมงเขานัดชุมนุมเสนามาหรือยัง มีชาวบ้านไปดูพวกอยุธยาสเตชัน หรืออะไรเนี่ยเขาอาจจะไลฟ์สดนะ ฮะ เขาชุมนุมกันที่แยกเสนา บอยุธยารับไม่ไหวแล้ว อืม อาขนมปังฟาร์มเฮาส์ หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน พายสอดไส้รสชาติต่างๆของฟาร์มเฮาส์ เนื้อสัมผัสกรอบนอกนุ่มใน ไส้แน่นเต็มคำ ถ้าอุ่นร้อนอร่อยขึ้น ยิ่งกรอบยิ่งอร่อย มีหลายไส้ ไม่ว่าจะเป็นพายช็อกโกแลต พายช็อกโกแลตนี่ก็จะเป็นไส้ช็อกโกแลตเข้มข้นแบบนี้ พายข้าวโพด อันนี้ผมชอบ ไส้ข้าวโพดหอมละมุน นี่ มีจำหน่ายที่ร้านสะดวกซื้อ และซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ สามารถจะสั่งออนไลน์ได้ด้วย at farmhousethai dot com ทางไลน์นะ สั่งได้เลยทางไลน์นี่ไส้แน่นเห็นไหม นี่ไง อ่า เพื่อพิสูจน์ความแน่นของไส้ อืม ตะกี้บอกไปหรือยังในรายการ คำสารภาพของสนทช อืม เดี๋ยวให้ดู อ่า คำสารภาพของสนทช เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม แป๊บหนึ่งนะ อ่าสนทชระบุว่าปีหกแปด เอามา ปริมาณน้ำฝนสะสมค่อนข้างสูงอย่างเห็นได้ชัด ด้านวันที่สามพฤศจิกา ปริมาณน้ำฝนสะสม หนึ่งพันหกร้อย มิลลิเมตร มากกว่าค่าปกติ แปดเปอร์เซ็นต์ คือแต่ละปีเนี่ยเขาจะมีค่าปกติ ปีนี้เนี่ยนับถึงสามพฤศจิกา มากกว่าค่าปกติ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวมันจะเกินมากกว่านั้นด้วยเพราะฝนกำลังจะมาอีก ปีหกเจ็ดปีที่แล้ว มากกว่าค่าปกติแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า ลูกมิลลิเมตร ปีที่มีฝนตกหนักมากเป็นพิเศษก็คือปีหกห้า สองพันสิบสอง มิลลิเมตร มากกว่าค่าปกติ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปีห้าสี่ ปริมาณฝนสะสม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเก้า มิลลิเมตรมากกว่าค่าปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากสถานการณ์ฝนที่ได้คาดการเอาไว้และเกิดขึ้นจริงสทนชระบุว่าทุกหน่วยงานจะต้องวางแผนร่วมกัน เพื่อร่วมกันกักเก็บน้ำในเขื่อนแต่ละแห่งให้ได้เกือบเต็มความจุ เก็บกัก ซึ่งได้ดำเนินการล่วงหน้ามาตั้งแต่ปีหกแปด เพื่อให้มีน้ำในเขื่อนมากที่สุด เพื่อใช้เป็นน้ำต้นทุนสำหรับใช้ประโยชน์ในช่วงฤดูแล้ง นั่นไง เต็มแม็กเลย ดูปริมาณน้ำในเขื่อนสิ เอาขึ้นมา ปริมาณน้ำในเขื่อน มาอย่าง เอากราฟิกเลย น้ำในเขื่อนน่ะ เออ นี่ฮะเอาวันนี้ขอหยุดเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันในทางการเมืองเล็กน้อยไม่ใช่ ตอบอะไรก็ตอบโต้กันในการเมืองมาดูเรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้านจริงๆมาอย่าง เขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์ อาจที่เป็นประเด็นเรื่องเขื่อนขนาดใหญ่ ของประเทศ เขื่อนขนาดใหญ่อะ มันมีเขื่อนอุบลรัตน์ เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น เขื่อนจุฬาภรณ์ จังหวัดชัยภูมิอย่างเงี้ย เขื่อนขุนด่านปราการชนจังหวัดนครนายก เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ และอีกหลายเขื่อน นี่ไง อ่าวแควน้อยบำรุงแดนที่ผมบอกเมื่อสักครู่พิษณุโลกอ่ะที่อยู่อีกปีกนึงอ่ะ เก้าร้อยสี่สิบเจ็ดล้านลูกบาศก์เมตรเกินความจุอ่างแล้ว ป่าสักชลสิทธิ์อันนี้คือลุ่มเจ้าพระยาหลัก เก้าร้อยเก้าสิบสี่ล้านลูกบาศก์เมตร หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ของความจุ จะเปลี่ยนก็ไม่บอก อ้าวเขื่อนขนาดใหญ่ เอาเฉพาะ เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ เกินความจุ เขื่อนภูมิพล เก้าสิบแปดจุดเท่าไหร่แล้ว จุดสามเป็นอย่างน้อย นี่ เขื่อนกิ่วคอหมาที่ลำปาง หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนกิ่วลม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขื่อนแม่มอก หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ เขื่อนสิริกิติ์ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อุตรดิตถ์ แควน้อยบำรุงแดน หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ป่าสักชลสิทธิ์ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ เขื่อนจุฬาภรณ์อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจจะโดนผลกระทบจากคาวแมกีแน่นอนชัยภูมิ อุบลรัตน์เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่เป็นเขื่อนผลิตไฟฟ้าที่เป็นแห่งที่สอง ที่สร้างขึ้นในประเทศไทยต่อจากเขื่อนภูมิพลจึงมีขนาดใหญ่พอสมควร อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น อ่า เขื่อนขุนด่านปราการชลนครนายก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า เขื่อนนฤบดินทร์จินดาร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขื่อนหนองปลาไหลร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ เขื่อนบางพระร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือสภาพน้ำในเขื่อนหลักๆของประเทศที่เรียกว่าเป็นเขื่อนขนาดใหญ่ ทั้งหลายทั้งปวงนี้อย่างที่บอก อ่าท่านผู้ชม เราอยู่ในภาวะการซึ่งน้ำเต็ม ในขณะที่พายุ ลูกแรก ที่เข้าประเทศไทยโดยตรงคือคาวแมกีอย่างที่บอก นายกเมื่อเช้าบังเอิญออกมารีบเดินทางไปสิงคโปร์ยังไม่ทันได้ตอบคำถามขอเรื่องน้ำท่วมสักนิดหนึ่ง ท่านนายก เลยยังไม่ได้ตอบไง เรื่องอุทกภัยน่ะไหนฟังซิ อาขอดูภาพที่แฟนข่าวส่งเข้ามาเป็นเขื่อนภูมิพลเมื่อวานนี้ อันนี้เป็นท่านผู้ชมนี่แหละ รับผิดชอบข้อมูลนะส่งภาพมาให้ผมอ่ะท่านผู้ชมฮะ อันนี้ อันนี้เป็นเทียบกับปีห้าสี่ใช่ไหมนี่ไง นี่ เขื่อนภูมิพล ท่านผู้ชมดู ไอ้ซ้ายมือเนี่ยคือ ท้ายเขื่อนเพื่อจะปล่อยน้ำ ไอ้ด้านหน้าเนี่ย ปริ่มไหม แล้วเป็นเขื่อนใหญ่ที่สุดของประเทศคือขนาดความจุ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าล้านลูกบาศก์เมตร อืม นี่ ปริ่มไหมล่ะ โอ้โห อืม ใช่ครับใช้คำว่าจะเต็มแล้วลูกพี่ใช่ฮะ ก็เหลืออีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่า สองร้อยห้าสิบกว่า ล้านลูกบาศก์เมตร เมื่อเทียบกับขนาดความจุ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าล้านลูกบาศก์เมตร